นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรจ้าเจริญพร
ว่างเนาะเจ้าค่ะเนาะ
อ่า
ว่างบ่เจ้าค่ะ ว่างไหม
ว่าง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 
จ้ะวันนี้วันที่สามสิบว่าจะมาโค้งสุดท้าย
เออ เออ ให้หวยไทย หวยไทยอีกสักสองเบอร์เนาะ
จ้า รัฐ
จ้ะจ้ะ
โค้งสุดท้ายรัฐบาลเรางวดนี้ยังไง ยังไงเจ้าค่ะงวดนี้
วันนี้จะเพิ่มจะจะเพิ่มเลขไปเลขไม่ให้ไปแล้วมั้งหก สองหกหกนี่ให้ไปยัง
ยังนะเจ้าค่ะ ก็
เอาเอาสอง
เอ่อที่ที่เราให้มาต่องวดเนาะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ที่เราได้คุยกันต่องวดเนาะเจ้าค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าเป็นตัวเลขส่วนมากจะเป็นเบิ้ลนะที่เราได้ดูกันก็คือ
จ้ะ
อ่า
ใช่จะให้เลข
ที่
จะให้เลขเบิ้ลหมดแล้วงวดนี้จะให้เลขเบิ้ลหมดแต่จะให้เพิ่มอีกสักสองเลขแค่นั้นเองไง
จะอ่าที่ต่องวดเนาะวิ่งไปที่ห้าเนาะ
จ้ะ
ก็มีแปดห้าห้าสองห้าห้าหกห้าห้าและสี่ห้าห้าตัดเล่นก็คือห้าห้า สำหรับข้างล่างก็แปดแปดกับสองแปดแค่นั้นเจ้าค่ะ
อ่า จะก็จะให้เพิ่มไปแค่อีก อีกสองอีกอีกเบอร์เดียวแค่นั้นนะนะ
อันนี้อันนี้โค้งสุดท้ายเนาะ
อีกเบอร์เดียว
เจ้าค่ะ
จะคงสุดนี้ จะ เอาสองเบอร์ดีกว่านะเอาสองเบอร์
จ้ะ
ให้เจ็ดเจ็ดหกหกนะ
เจ็ดหกหก จ้ะ
ก็หนึ่งก็หนึ่ง ก็หนึ่งหกหก
หนึ่งหกหกเจ้าค่ะ
จ้ะ อ่ะแค่นี้แหละแต่ท้ายสองตัวก็ให้
อืม
สองแปดเหมือนเดิม
สองตัวก็คือแปดแปดกับสองแปดเหมือนเดิมใช่ไหมเจ้าคะ
จ้ะ
อืมรู้รู้สึกว่างวดนี้หวยจะเบิ้ลเนาะ
จ้ะน้ำน่าน่าจะเบิ้ลเพราะประตูท่าแพมันก็เจ็ดร้อยยี่สิบแปดหมดนั้นไอ้เจ็ดแปดสองแปดนี่อ่านหมดอยู่แล้ว
อ
อืมื
มเจ้าค่ะ
เจ็ดแปดสองแปดอ่านหมดอืม
อืม ถ้าถ้าเล่น
คืนนี้ก็จะจะเพิ่มเลขบนไปหกหกอีกตัวนะโยมนะ
จ้ะ จ้ะห้าห้ากับหกหกเนาะพูดถึงว่าต่องวดก็ให้มาห้าห้า
จ้ะให้เพิ่มหกหกอีกตัวเป๊ะบนเน้นบนเลยเนี่ย
จ้ะ
เน้
ห้าห้ากับหกหกนี่คือเน้นบนเนาะเจ้าค่ะ
นบน ห้า ล่างห้ากับหกหกเน้นบนแต่ใครเขาจะซื้อล่างก็แล้วแต่
จ้ะ
เขาเนาะ
เจ้าค่ะจ้ะ
สัญญาณไม่ค่อยดีเลยนะ
จ้ะได้ยินชัดเจนไหมคะ
อ่าห้าห้ากับหก สัญญาณไม่ไม่ค่อยดีบูบาบูบาบูบา
อืมแต่ได้ยินชัดเจนนะได้ยิน อ่าชัดเจนค่ะ
อ่า พระอาจารย์มันอยู่ใกล้เขาไง
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อยู่ อยู่ใกล้เขาก็บูบาบูบาบูบาแต่ก็ได้ยินนะ
อืม จ้ะงวดนี้ไม่ฝันอะไรเลยเหรอเจ้าคะ
ฝันทอดแหตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ให้ ตั้งแต่ให้ ไอ้แปดห้าห้าไปแล้ว
อ๋อจ้า ก็นี่แหละไม่หลายหางหรอก
ฝันว่าทอดแหจากป่า ส่วนมากฉันจะไม่ไม่ให้หลายหางล็อกเลขฉันจะให้หางสองหางแค่นั้นแหละ
จ้า
งวดนี้ก็ยังถือว่าให้เยอะเนี่ย
จ้า
อืม
แต่ก็จับตาที่ เลขเบิ้ลเนาะข้างบนนี่ห้าห้ากับหกหก
จะจับตาที่เลขเบิ้ลนี่แหละแต่ ที่จริงฉันจะให้รูดรูดห้าเนี่ยรูดห้าเลยคราวนี้มันมันได้หกกับหนึ่งมาอีกก็เลยเขวไปเลย
อืมเจ้าค่ะ
ได้หกกับหนึ่งมาจึงมาแจมกันก็เลยห้าหกห้าห้าห้าหกหกอะไรพวกนี้แต่เบิ้ลแล้วเบิ้ลแน่นอนนะโยมนะ
จ้าโอ
อืม้
คิดว่ามาเบิ้ลแน่นอน
ที่ที่พวกเขา ที่พวกเทียนเทียนเขาให้มามีเบิ้ลบ้างไหม
ก็มีมีมั่งเหมือนกันนะจ้ะเก้าเก้าอย่างเงี้ย
มีบ้างกันนะ
จ้ะ
แต่แต่ก็ดูดูแต่ก็ดูไม่หมดทุกคลิปมันก็หาไม่ค่อยเจอด้วยนะนานๆจะ มาเจอทีนานๆจะมาเจอทีมันก็ของโยมก็ออกเยอะนะแต่ทำไมก็ไม่ไม่ค่อยเจอนะ
อืม ว่าวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายก็เลยโทรมาถามโค้งสุดท้ายเพราะวันนี้วันที่สามสิบแล้วเนาะ
วันนี้ จ้ะ
จ้ะ
ก็นี่นี่แหละถ้ามาก็แล้วไอ้ โยมเขาฝากมาก็ ตรงก็ของเราเหมือนกันเขาก็ฝากศูนย์ห้าห้ามานะ
อืมค่ะตรงกันเนาะห้าห้าเนาะ
เขาฝากศูนย์ห้าห้ามาเขาบอกยี่สิบห้าปีนี้เขาทำไม่เคยพลาดเลยนะ
อืมเจ้าค่ะสาธุขอให้มา
มันยี่สิบห้าปีมันจะออกครั้งครั้งปีนึง ท้ายปีเนี่ยมันจะออกครั้งครั้งเนี่ยแต่ปีนี้เขาว่าศูนย์ห้าห้าจะมา
สาธุให้มาห้าห้าเนาะ
อืม
ก็ตรงกับของเรา
เออ
จ้ะ
ห้าห้ามันก็เป็นมากระตรงก็ของฉันไง
จ้ะค่ะค่ะเอายังไงก็งวดนี้ก็ให้เฮงรวยๆเนาะ
อืม อาจารย์มันได้แปดไงได้แปดสองแปดเลย
จ้ะ จ้ะอืมค่ะ
มาตรงมาตรงประตูท่าแพเขา เจ็ดร้อยยี่สิบแปดไงแล้วเลขพระอาจารย์โดดมาตั้งแต่ศูนย์ศูนย์เลยไงศูนย์ศูนย์โดดลงล่างเลย
จ้ะ โอ้เจ้าค่ะ
สามสอง สามสองโดดลงล่างเลย
อืม จ้ะ
เลขปักหลักบนนะนะแต่เมื่อวันที่แล้วก็สองแปดก็เกือบถูกอีกของพระอาจารย์มาสามแปดเนี่ยโดดมาล่างอีก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
วันนี้ถ้าโดดถ้าโดดก็โดดน่าจะโดดมาแปดแปดกับสองแปดนะ
อืม เจ้าค่ะอืมค่ะค่ะ
แต่ก็ให้แค่สองตัวเนี่ยอย่างอื่นก็ไม่ให้เลยแต่
จ้ะ จ้ะค่ะ
ให้ทั้งบนห้ากับหกหก
ค่ะจ้ะถ้าให้เยอะก็ไม่มีทุนเนาะก็ตามนี้
ก็ จะไม่ให้เยอะแต่ก็สาธุนะหลวงพ่อก็ขอเจริญพรเลยเนาะคณะไอที่ดูหลวงพ่อก็สาวนาอยู่
จ้ะ
ก็ขอให้สาวนาก็ เอฟ ซี มีตังใช้กันเลยอย่าเจ็บจะจนเลย
สาธ
เนาะคือก็ให้สาวนาเนี่ย
ุ สาธุเจ้าค่ะ
ทำ YouTube กิจการ YouTube เจริญรุ่งเรืองเลยนะอย่าเจ็บจะจนเลยอโรคยาปรมาลาภาเลยสาธุโรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียนเลยเจริญพร
สาธุ สาธุนมัสการเจ้าค่ะ เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขโค้งสุดท้ายของอพิษณุโลกให้ฟังเด้อพี่น้อง เพิ่นเพิ่มมาให้สองหางคือเจ็ดหกหกแล้วก็หนึ่งหกหกแต่ยังเป็นหกหกและห้าห้าสำหรับโค้งสุดท้ายสำหรับเลขล่างแปดแปดกับสองแปดพี่น้องยังคงเดิมแปดแปดและสองแปดจ้ะอันนี้คือโค้งสุดท้ายเด้อเดี๋ยวสาวนาจะให้เบิ่งต่องวดอ่าใส่กันพร้อมจ้ะจะได้ตัดสินใจง่ายๆเนี่ยค่ะต่องวดทางอพิษณุโลกเพิ่นก็ให้มาแปดห้าห้า สองห้าห้า หกห้าห้าและสี่ห้าห้ายังคงเป็นห้าห้ามั่นใจว่าเลขเบิ้ลสิมาเพิ่นว่าจ้ะบนเพิ่นก็จะให้ไปที่หกหกและก็ห้าห้าแค่นั้นเนาะจ้ะเลขล่างยังคงเดิมคือแปดแปดและสองแปดเนาะค่ะเอาค่ะงวดวังหันเป็นงวดแรกที่เพิ่นให้มาอ่าหนึ่งสองสองก็ออกสองหนึ่งหนึ่งก็ถือว่าเดินดีของเพิ่นกะจับตาที่เลขสามตัวเบิ่งก็ได้จ้ะผู้ใดมักชุดใดจัดเลยจ้ะสี่ห้าห้านี่งามเด้อพี่น้องก็เอาทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะขอให้มีบุญสัมพันธ์ขอให้เขาสามตัวตรงสามตัวแตกคืองวดบางหันเนาะค่ะสามตัวไปจังสั่นก็ได้จ้ะเอามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นอ่าสำหรับผู้มักเลขเบิ้ลจัดได้เลยพี่น้องจ้าหกหกนี่งามห้าห้านี่ก็งามเอาจ้ะมักจัดขัดพานรวยๆเฮงๆปังๆสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พบกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า